มาวันนี้พาเข้าป่า <laughs> ป่าหญ้าค่ะ ดูดอกไม้สวยๆ โอ้ดูสิลูกดอกไม้ เอ่อ สวยนะดอกหญ้า แดนเดไลออนสวยไหมคะ ดูสิ โอ้ beautiful, it's very beautiful <laughs> นะคะ ดูนะผักกาดป่าก็ยังไม่หมดฤดูนะคะ While let's just still you know growing, so but let's go, come on, big part. สวยๆค่ะ ดูสิ ดอกหญ้าก็สวย อันนี้ก็อู้เก็บไปต้มได้นะเนี่ยโอ้ยยังอ่อนอยู่เลยค่ะ แต่ว่าดอกบานแล้ว It's still young, but it the flower flower like started pretty. Come on, come here. No, no, you don't go that way. Come on, come on. I don't know the the other side, what it have. Come on this way, babe. มาลูกมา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  Ooh, this one is um it's just <laughs> bright. Can you move for me? Want to see here. <laughs> โอเค โอเค ดู good boy, right? ยังเป็นเด็กดีนะลูก แม่จะถ่ายผักกาด I want this picture, but you just your face just right here. Hmm You think you handsome? นึกว่าตัวเองหล่อ อยากเข้ากล้องแม่มาลูก ดูสิโอ้โหผักกาดป่า เกิดเต็มเลยค่ะ เนี่ย ไม่ได้อวบไม่ได้เอ่อยอดงามเท่าไหร่นะคะ but แต่ว่ามันก็สวยงามนะคะ แต่ว่าดูสิ ก็คือเป็นยอดที่กำลังแบบ อุ้ยอยากกินน้ำพริกป่นปลานะละ wild radish นะคะ ดูสิ แต่ชอบดูดอกมันนะคะ เพราะว่าจะให้กินก็ ก็คงไม่กินเท่าไหร่นะคะ I like to see it flower. It's because it's so pretty, so pretty. Actually, you can cook with this นะคะทำซุปทำผัก แต่ว่ากินสดๆเลยไม่ควรนะคะ เพราะว่ามันมียางนะ ก็อย่างที่ว่านะคะ ลวกกันก่อนสักนิดนึงเอ่อนะ It's นะ cook before you eat this one. Boil it because it have some um you see that the sap? Mm-hmm. But yet actually a hundred percent safe to eat wild radish, but yeah, cook it first to avoid the rubber or sap. I don't know what it called. Probably rubber, right? Not sap. Sap become from the tree. อือฮึไม่ใช่แซบๆนะ แซบคือยาง <laughs> คือยางสนอะไรเงี้ย แต่ยางผัก ดูสิ Oh, look at this. It just look like my little valley with just some flower.
Dandelion flower and สวยจังเลยค่ะ ดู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 สวยมาก ผักกาดป่าแล้วสิ วันนี้แสงแดดอ่อนๆนะคะ สวยงามนะ Sacramento California เอ่อ May seven twenty twenty-five นะคะ แปด เมษายน ไม่ใช่ เจ็ด สิเนาะ แปด แล้วค่ะ แปด เมเออไม่ใช่เมษา แปด พฤษภาจ้ะเนาะ เมก็จะไปเมษาค่ะ เมคือพฤษภานะคะ ดูสิ ดอกไม้สวยงามนะคะ สีเหลือง อ้าว ไกลๆ ซูมไกลๆ ซูมไกลๆ close capture ดูสิ ดอกไม้สีเหลือง สวยงามค่ะ จะร้อนแล้วนะ แต่จริงๆร้อนแล้วค่ะ ทั้งที่ยังไม่หมดหน้าร้อนนะคะ ตอนนี้พฤษภานะ จะเข้าหน้าร้อนจริงๆที่นี่ก็ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นฤดูใบไม้ผลิแต่ก็อย่างก็เริ่มร้อนจริงๆแล้วค่ะ อย่างเป็นทางการที่จะเป็นหน้าร้อนที่แคลิฟอร์เนียเมืองซาคราเมนโตนี่ก็คือ ยี่สิบ มิถุนายนนะจ๊ะ วันนี้วันแค่วันที่ แปด พฤษภาค่ะ ดูสิ มาลูกมา Come on babe Let's go home Let's go home Let's go home <laughs> Good boy ไปไปบ้านแล้วค่ะไปร้อนแล้วลูก เริ่มร้อนแล้ว จะสิบโมงแล้วเนาะเก้าโมงสิบโมงแล้วค่ะไป Let's go home ไปแล้วค่ะ Bye bye Thank you I love you all Bye bye We say goodbye to everybody Bye bye.